ตัวสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีแฟนของพี่มัชคุงด้วยเขาควงคู่กันมา ชื่อน้องวอลกังนะคะ Slider to take one more photo shot with our representative our น้องแยมยิ้มสวยมากค่ะลูกยิ้มค้างไว้เลยนะคะ Big smile big smile จบนะคะ ก็เราพิเศษมาก ๆ เลยสำหรับการเพิ่มความสนุกบนบิสกิตรูปโคอาล่าของเราด้วยการพิมพ์ลวดลายใหม่บนบิสกิตที่บริเวณ หน้าสตรอเบอรี่แล้วกันนะคะ ให้ยิ้มค้างไว้เลยลำดับถัดไปจะเป็นการมอบของที่ระลึกค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารไทยลอตเต้นะคะ ให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้กับคุณชมพู่ได้เลยค่ะ จบอยู่ด้วยกันที่เซ็นทรัลเวสเกตลานกิจกรรมชั้น1นะคะไปจนถึง 15 มิถุนายนนะคะ